สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn วันนี้นะคะก็พบกับครูเกตในรายวิชาภาษาไทยชั้นป .2 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนให้พร้อมก่อนนะคะ ได้แก่สมุดดินสอและยางลบนะคะ จากบทเรียนที่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนมาตราตัวสะกดแม่กดบางส่วนไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูก็จะพามาเรียนมาตราตัวสะกดแม่กดตัวที่เหลือกันก่อนเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องมาช่วยครูผลิตคำเหล่านี้ให้กลายเป็นโทรศัพท์มือถือหรือเป็นคอมพิวเตอร์กันนะคะ โดยมาดูกันค่ะว่าคำแรกจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์กันนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านพร้อมกันนะคะ อ่านว่ากลางคืน กลางคืนนักเรียนคิดว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์คะ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าโอรส เป็นมือถือ ต่อไปค่ะคำว่าเขตแดน เขตแดนนี้เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าตึกแถว เป็นคอมพิวเตอร์คำต่อไปคำว่าจับจ่ายก็กลายเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าปราสาท เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะคำต่อไปคำว่าเศษส่วน กลายเป็นโทรศัพท์มือถือ และคำต่อไปคำว่าคอมพิวเตอร์ ก็กลายเป็นคอมพิวเตอร์นะคะคำต่อไปคำว่า จอดรถ กลายเป็นโทรศัพท์มือถือคำต่อไปคำว่านาฬิกานะคะ ก็กลายเป็นคอมพิวเตอร์ และสุดท้ายคำว่า โกรธ ต้องเป็นโทรศัพท์มือถือแน่นอน นักเรียนสังเกตเห็นคำเหล่านี้ไหมคะคำที่กลายเป็นโทรศัพท์มือถือคือคำที่เรายังไม่เคยเรียนมาเลยใช่ไหมคะ และอีกฝั่งหนึ่งคือคำที่กลายเป็นคอมพิวเตอร์คือคำที่เราเรียนผ่านมาแล้วทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เราก็จะได้ไปเรียนรู้ฝั่งที่เป็นโทรศัพท์มือถือกันนะคะ และตอนนี้นะคะ ครูก็พานักเรียนเรียนมาถึงมาตราตัวสะกดแม่กด แล้ววันนี้เราต้องไปเรียนตัวที่เหลือให้ครบนะคะ เพื่อที่จะพาเด็กสองคนนี้ผ่านด่านไปให้ได้นะคะ แม่กดเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะแม่กดพยัญชนะตัวอะไรคะที่เป็นตัวสะกด นั่นก็คือดอเด็กนั่นเองนะคะซึ่งดอเด็กก็เป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ มีตัวอื่นๆมีตัวอะไรบ้างนั้นไปดูกันค่ะ ตัวแรกเลยคือจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดังนั้นจอจานชอช้างซอโซ่เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน สามตัวนี้ก็เป็นตัวตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ ต่อไปค่ะทอนางมนโท ทอผู้เฒ่าตอเตา สามตัวนี้ก็เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเช่นกัน ต่อไปค่ะ ถอถุง ทอทหาร ทอธง สามตัวนี้ก็เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ ต่อไปค่ะ สอศาลาสอฤาษี และสอเสือ เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเช่นกันนะคะดังนั้นมาตราตัวสะกดแม่กดมีดอเด็กเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและมีจอจานชอช้างซอโซ่ดอชฎาตอประตักถอฐานทอนางมนโททอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอศาลาสอฤาษีและสอเสือเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแต่มีเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนั่นเองค่ะ จากบทเรียนที่แล้วใช่ไหมคะนักเรียนเรียนไปบางส่วนแล้วและวันนี้ครูก็จะพานักเรียนมาเรียนตัวที่เหลือกันซึ่งได้แก่ดอเด็ก ตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอศาลาสอฤาษีสอเสือซึ่งคำเหล่านี้จะเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กดนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องมาแยกองค์ประกอบของคำกันก่อนเลยค่ะ คำนี้นักเรียนคิดว่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ เด็กคนนี้รอขึ้นรถอยู่ใช่ไหมคะและรถกำลังจะมา จอดที่ป้ายรถเมล์ดังนั้นคำนี้จึงเป็นคำว่าจอดรถนั่นเองและคำนี้มีสองพยางค์ใช่ไหมคะคือคำว่าจอดและคำว่ารถ ไปดูกันค่ะว่าพยัญชนะต้นคือตัวอะไร คือจอจานั่นเองนะคะแล้วก็มีดอเด็กเป็นตัวสะกด สระที่ใช้คือสระอและไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ คำต่อมาค่ะคำว่ารถ มีพยัญชนะต้นคือรอเรือ มีถอถุงเป็นตัวสะกด สระที่ใช้คือสระโอแล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนมาอ่านคำว่าจอดรถพร้อมกันนะคะ จอดรถอ่านว่าจอดรถ สังเกตคำว่าจอดนะคะ มีดอเด็กเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้อยู่ในมาตราแม่กดที่ตรงตามมาตรานะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งคำว่ารถมีถอถุงเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำว่ารถก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนคิดว่าคำนี้เป็นคำว่าอะไรคะ คือคำว่าเขตแดนนั่นเองนะคะ เขตแดนมีสองพยางค์คือคำว่าเขตและคำว่าแดน คำว่าเขตก่อนนะคะ พยัญชนะต้นคือ ขอไข่ มีตอเต่าเป็นตัวสะกด สระที่ใช้คือสระเอแล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปค่ะคำว่าแดน มีดอเด็กเป็นพยัญชนะต้น ตัวสะกดคือนอหนู แล้วก็สระแอนะคะ แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ เขตแดนอ่านว่าเขตแดน นักเรียนมาดูคำว่าเขตก่อนนะคะ สังเกตดีๆนะคะคำนี้มีตัวสะกดเป็นตอเต่า แล้วก็ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าแดนมีนอหนูเป็นตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในแม่กลนั่นเองนะคะ เรามาดูที่คำต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้จะเป็นคำว่าอะไรคะ ภาพนี้เป็นภาพปราสาทใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้จึงเป็นคำว่าปราสาทและมีสองพยางค์โดยครูจะแยกเป็นคำว่าปราและคำว่าศาสตร์นะคะ คำว่าปราพยัญชนะต้นคือ ปรนะคะ แล้วก็ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ สระที่ใช้คือสระอา แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ อีกคำหนึ่งค่ะคำว่าศาสตร์ พยัญชนะต้นคือสอเสือ ตัวสะกดคือทอทหาร สระที่ใช้สระอานะคะ แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ ปราสาทอ่านว่าปราสาท นักเรียนสังเกตดีๆนะคะคำว่าปราไม่มีตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในแม่กอกา และคำว่าศาสตร์ ตัวสะกดคือทอทหาร แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กนะคะ ดังนั้นคำนี้จึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนั่นเองนะคะ ภาพต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูสิคะว่า ชายคนนี้เขากำลังรู้สึกอย่างไร เขากำลังโกรธใช่ไหมคะ แล้วคำว่าโกรธพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ กรอนะคะ แล้วก็มีทอธงเป็นตัวสะกด ซึ่งสระที่ใช้ก็คือสระโอนะคะ แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ดังนั้นคำนี้อ่านว่า โกรธนะคะ อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ โกรธอ่านว่าโกรธ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ตัวสะกด คือทอธงใช่ไหมคะ แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ มีดวงอาทิตย์ส่องมาขณะนี้ต้องเป็นภาพ อากาศแน่นอนใช่ไหมคะ ภาพอากาศมีสองพยางค์ คือคำว่าอาและคำว่ากาศ มาดูที่คำว่าอาก่อนนะคะ พยัญชนะต้นคือออ่าง คำนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ แล้วก็สระที่ใช้คือสระอา แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ คำว่ากาศ พยัญชนะต้นคือกอไก่ ตัวสะกดที่ใช้คือสอศาลา แล้วก็ สระที่ใช้ก็คือสระอานะคะ แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันนะคะ อากาศ อ่านว่าอากาศ นักเรียนสังเกตคำว่ากาศนะคะ ตัวสะกดคือสอศาลา แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ ต่อไป นักเรียนเคยเจอแบบนี้ไหมคะ หรืออาจจะยังไม่เคยเจอซึ่งจะพบในวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ เราจะเรียกว่าเศษส่วนนั่นเองนะคะ เศษส่วนมีสองพยางค์ ครูก็จะแบ่งเป็นคำว่าเศษและคำว่าส่วน ดูคำแรกก่อนนะคะ คำว่าเศษ มีสอศาลาเป็นพยัญชนะต้น ตัวสะกดคือตัวอะไรคะ สอฤาษี แล้วก็มีสระเอนะคะ แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งค่ะ คำว่าส่วน พยัญชนะต้นคือ สอเสือ ตัวสะกดคือนอหนู สระที่ใช้นักเรียนคิดว่าเขาใช้สระอะไรคะ สระอัวนั่นเอง แล้วรูปวรรณยุกต์ล่ะคะ รูปวรรณยุกต์ เอกนั่นเองนะคะ เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ เศษส่วนอ่านว่าเศษส่วน นักเรียนสังเกตคำแรกนะคะคำว่าเศษ มีสอฤาษีเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กด อีกคำหนึ่งค่ะคำว่าส่วน มีนอหนูเป็นตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในมาตราแม่กลนั่นเองนะคะ ภาพต่อมานะคะ นักเรียนคิดว่าคำนี้จะเป็นคำว่าอะไรคะ นั่นคือโอรสนั่นเองแล้วโอรสคืออะไรคะ โอรสแปลว่าลูกชายใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้มีสองพยางค์คือคำว่าโอและคำว่ารส เรามาดูคำแรกก่อนนะคะคำว่าโอ พยัญชนะต้นคือออ่างคำนี้ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ แล้วก็สระที่ใช้คือสระโอ ส่วนรูปวรรณยุกต์ไม่มีนะคะ และอีกคำหนึ่งคือคำว่ารถ คำว่ารถพยัญชนะต้นคือรอเรือ มีสอเสือเป็นตัวสะกด สระที่ใช้คือสระโอนะคะ แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ โอรส อ่านว่าโอรส ดูคำแรกก่อนนะคะคำว่าโอไม่มีตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในแม่กอกา และคำว่ารถคำนี้มีสอเสือเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราแม่กดนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราแยกองค์ประกอบของคำไปแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนอ่านคำที่มีแม่กดเป็นตัวสะกดบ้างนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เราไปดูภาพแรกกันเลยนะคะ ภาพแรกเป็นภาพชายแก่คนหนึ่งเขารักสัตว์ของเขามาก แสดงว่าเขามีความเมตตาต่อสัตว์ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้อ่านว่าเมตตา ออกเสียงตามครูนะคะ เมตตา อ่านว่าเมตตา นักเรียนดูคำแรกก่อนนะคะคำว่าเมต มีตอเต่าเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดใช่ไหมคะ และคำว่าตาไม่มีตัวสะกดจึงอยู่ในแม่กอกานั่นเองนะคะ แล้วสิ่งนี้คืออะไรคะ นักเรียนเคยเห็นหรือเปล่า สิ่งนี้เรียกว่าวิทยุนะคะ วิทยุอ่านอ่านพร้อมกันนะคะ วิทยุอ่านว่าวิทยุ นักเรียนสังเกตคำแรกก่อนนะคะคำว่าวิทย์สะกดด้วยทอทหาร ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะ ดังนั้นคำว่าวิทย์ก็อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ แล้วก็คำต่อไปคำว่าทะ ไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกา อีกคำหนึ่งคำว่ายุ ไม่มีตัวสะกดเช่นกันก็อยู่ในแม่กอกานะคะ ภาพต่อมาค่ะ เป็นภาพเมืองโบราณ จังหวัดอะไรเอ่ยที่มีเมืองโบราณเยอะๆคะ เมืองเก่าแก่อย่างนี้ คือจังหวัดอยุธยาใช่ไหมคะ อยุธยา อ่านว่า อยุธยานะคะ คำแรกอะออกเสียงอะใช่ไหมคะแต่ว่า ไม่มีตัวสะกดดังนั้นอยู่ในมาตราแม่กอกา คำต่อมาค่ะคำว่ายุทธสังเกตคำนี้ดีๆนะคะมีทอทงเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ก็อยู่ในมาตราแม่กดนะคะคำต่อมาคำว่าทะ คำนี้ไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกาและคำว่ายาไม่มีตัวสะกดเช่นกันก็อยู่ในแม่กอกานะคะ แล้วภาพนี้ล่ะคะเด็กไม่ใช่เด็กสิเนาะก็คงเป็นคนที่มีอายุแล้วหญิงคนนี้ใช่ไหมคะเขาอยู่ในห้องขังใช่ไหมคะแสดงว่าเขาต้องทำอะไรผิดมาแน่ๆเขาจึง ต้องโทษเราเรียกว่าต้องโทษนะคะเหมือนการได้รับโทษนะคะคำนี้อ่านว่าต้องโทษดูคำแรกนะคะคำว่าต้องมีงองูเป็นตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในมาตราแม่กงและอีกคำหนึ่งคำว่าโทษดูตัวสะกดนะคะคือสอฤาษีคำนี้ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำว่าโทษจึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กชายคนนี้ยืนหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงเรียกว่าทิศเหนือ อ่านพร้อมกันนะคะทิศเหนืออ่านว่าทิศเหนือนักเรียนดูคำว่าทิศนะคะมีสอสลาเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำว่าทิศก็อยู่ในมาตราแม่กดนะคะอีกคำหนึ่งคำว่าเหนือไม่มีตัวสะกดดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่กอกานั่นเองค่ะ ภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพหมูออมสินใช่ไหมคะดังนั้นหมูออมสินก็คือการออมเงินออมเงินเราจะเรียกว่ามัธยัสถ์นะคะแล้วคำว่ามัธยัสถ์นักเรียนรู้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร มัธยัสถ์เป็นการใช้จ่ายอย่างประหยัดใช่ไหมคะเรามาดูกันค่ะว่าคำนี้อ่านได้อย่างไร มัธยัสถ์อ่านว่ามัธยัสถ์ เรามาดูคำแรกก่อนนะคะคำว่ามัด นักเรียนสังเกตดีๆนะคะว่ามีทอทงเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะดังนั้นคำว่ามัดก็อยู่ในมาตราแม่กด ต่อไปค่ะคำว่าทะ คำว่าทะไม่มีตัวสะกดจึงอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ คำสุดท้าย คำว่ายัด คำว่ายัดสังเกตดีๆนะคะคำนี้มีสอเสือ เป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงดอเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดเช่นกันนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมัธยัสถ์หรือเปล่า เอาละค่ะทีนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนการเขียนคำและอ่านคำต่างๆมาแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนมาช่วยครูผลิตเสื้อสิคะว่าจะได้เป็นคำว่าอะไรบ้าง นักเรียนมาดูคำแรกกันก่อนเลยนะคะคำว่าเบียดเบียน นักเรียนลองเขียนเป็นคำที่ถูกต้องสิคะว่าจะเขียนได้อย่างไร ไปดูกันเลยนะคะ เบียดเบียน นักเรียนเขียนถูกไหมคะ อย่าลืมเขียนตามคุณครูด้วยนะคะ ตัวต่อไปเลยนะคะคำว่า จิตใจคำนี้จะเขียนได้อย่างไรนะ ไปดูกันนะคะ จิตใจนักเรียนสังเกตดีๆนะคะคำนี้คำว่าจิตและคำว่าใจดูคำว่าจิตก่อนนะคะคำว่าจิตมีตอเต่าเป็นตัวสะกดออกเสียงพยัญชนะคล้ายดอเด็กใช่ไหมคะดังนั้นคำว่าจิตก็อยู่ในมาตราแม่กดนะคะและคำว่าใจไม่มีตัวสะกดจึงอยู่ในแม่กอกานะคะ ไปดูตัวต่อไปเลยนะคะคำนี้อ่านว่าพัทลุงแล้วเราสามารถเขียนเป็นคำที่ถูกต้องได้อย่างไรนะไปดูกันนะคะ พัทลุงนักเรียนมาดูกันค่ะคำนี้ตัวสะกดคือทอทหารออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราแม่กดและอีกคำหนึ่งคือคำว่าลุงดูดีๆนะคะคำนี้มีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กงนั่นเองนะคะคำต่อไปเลยค่ะคำนี้อ่านว่าวาสนาและนักเรียนสามารถเขียนเป็นคำที่ถูกต้องได้อย่างไรคะไปดูกันเลยค่ะวาสนานักเรียนดูคำว่าวาดนะคะคำว่าวาดสอเสือสะกดแต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะและอีกคำหนึ่งคือคำว่าหนาใช่ไหมคะคำนี้อยู่ในแม่กอกาเพราะไม่มีตัวสะกดนะคะต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่าประเทศแล้วคำว่าประเทศเขียนเป็นคำที่ถูกต้องได้อย่างไร ประเทศคำแรกคำว่าประไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกาและอีกคำหนึ่งคือคำว่าเทศสอศาลาเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะแต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กนั่นเองนะคะครูก็จะพานักเรียนมาทบทวนความรู้โดยการให้นักเรียนนำคำที่อยู่ในมาตราหรือพยัญชนะที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดมาเติมให้เป็นคำที่ถูกต้องและสมบูรณ์นะคะมาดูกันค่ะคำแรกสัตว์ชนิดนี้ชื่อว่าอะไรคะนักเรียนเคยเจอไหมคะสัตว์ชนิดชนิดนี้เรียกว่าสมเสร็จนะคะแล้วสมเสร็จคำว่าเสร็จต้องเติมตัวใดลงไปคะนั่นก็คือจอจานนั่นเองนะคะต่อไปค่ะภาพนี้ เป็นภาพผักกาดใช่ไหมคะผักกาดแล้วกาดคำว่ากาดต้องเป็นตัวอะไรสะกดคะ นั่นก็คือดอเด็กนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สัตว์ชนิดชนิดนี้อยู่บนทะเลทราย นั่นก็คืออูฐแล้วอูฐตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะไปดูกัน ทอฐานนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ชายคนนี้กำลังโกรธใช่ไหมคะแต่โกรธเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือพิโรธนะคะแล้วพิโรธตัวสะกดคือตัวอะไรคะ ทอทงนั่นเอง ต่อไปค่ะ ชายคนนี้ทำผิดเขาเรียกว่า กบฏนั่นคือตัวตอประตักสะกดใช่ไหมคะ ภาพต่อไปค่ะเป็นภาพฤาษีภาพฤาษีเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาบท แล้วคำว่าบทตัวสะกดคือตัวอะไรคะ สอเสือนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์คำว่าทิศต้องเป็นตัวไหนคะเป็นตัวสะกด นั่นก็คือ ตอเต่านั่นเอง คำต่อไปเลยค่ะ คุณหมอกำลังถือเข็มฉีดยาอยู่เลยใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณหมอเราจะเรียกว่าแพทย์แล้วแพทย์ต้องเติมตัวอะไรลงไปคะ ต้องเติมทอทหารนั่นเอง ไปดูคำต่อไปเลยค่ะ คำนี้เราเคยอ่านผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ คำนี้คือคำว่าโอรส โอรสคือตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ สอเสือนั่นเอง ไปดูคำต่อไปเลยค่ะ มันอันนี้เขาเรียกว่ามันเทศใช่ไหมคะมันเทศตัวสะกดคือ สอศาลานะคะ คำต่อไปเลยค่ะ คำนี้เป็นภาพยาพิษใช่ไหมคะยาพิษแล้วคำว่าพิษตัวไหนเป็นตัวสะกดคะ นั่นคือสอฤาษีนั่นเองนะคะ ไปดูคำต่อไปเลยค่ะคำนี้ก็ต้องเคยเจอมาแล้วใช่ไหมคะที่เรานั่งเชียร์กีฬา เราจะเรียกว่า อัฒจันทร์ใช่ไหมคะแล้วอัฒจันทร์ตัวสะกดคือทอผู้เฒ่านั่นเอง คำต่อไปค่ะ เป็นภาพสิงโตใช่ไหมคะสิงโตเราจะเรียกว่าราชสีห์ราชสีห์แล้วคำว่าราชตัวสะกดคือชอช้างนั่นเอง ต่อไปเลยค่ะ ชัดเจนมากเป็นภาพมงกุฎใช่ไหมคะมงกุฎตัวสะกดคือดอชฎานะคะ เป็นไงบ้างคะ ในที่สุดนักเรียนก็เติมไปเติมตัวพยัญชนะในมาตราตัวสะกดแม่กดครบทุกคำแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ ตอนนี้เราก็สามารถเรียนมาตราตัวสะกดเรื่องแม่กดไปครบทุกตัวแล้ว และเด็กสองคนนี้ก็สามารถปลดล็อกด่านนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้ นักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด โดยภาพแรกมีความเข้าใจแล้ว ภาพที่สองยังมีข้อสงสัยอยู่บ้างเล็กน้อย หรือภาพที่สามยังไม่เข้าใจในบทเรียน หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจ สามารถย้อนกลับมาดูวิดีโอนี้ได้อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ได้เรียนมาตราตัวสะกดแม่กดส่วนที่เหลือไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนฝึกอ่านและเขียนให้คล่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education